สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้เป็น group test Micro SD Card จากความหัวร้อนของผมเอง หัวร้อนจากการซื้อเมมมาใช้แล้วมันช้าครับ ผมเลยไปหารุ่นอื่นมาลองด้วย วันนี้เรามีผู้ท้าชิงทั้งหมด หก ยี่ห้อ หก รุ่น หกสิบสี่ กิกะไบต์ทั้งหมดเป็น Micro SD Card เรามาไล่เรื่องราคากันก่อนนะ ผมเรียงไว้แล้วจากถูกไปแพงเริ่มต้นจาก Samsung Evo Plus สามร้อยสิบ บาท Lexar Professional หกร้อยหกสิบเจ็ด เอ็กซ์ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท Kingston Canvas Go Plus สามร้อยแปดสิบห้า บาท Apacer ไม่มีชื่อรุ่น สามร้อยเก้าสิบ บาท Transcend สามสามศูนย์ เอส สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท และปิดท้ายด้วยเมมขวัญใจของใครหลาย ๆ คน SanDisk Extreme Pro สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท รู้ราคาไปแล้วเรามาดูวิธีการ test กันดีกว่า ตอนแรกผมใช้พวก ยู เอส บี card reader แบบนี้ในการทดสอบ ผลที่ได้นะมันก็ไปตัน ยู เอส บี อยู่ดี ผมก็เลยใช้เจ้าเครื่องนี้ครับ Intel NUC ที่มี card reader แบบ พี ซี ไอ Express อยู่ในเครื่อง เรียกได้ว่าต่อตรงเข้าชิปเซตเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ให้ความเร็วให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่านั่นเอง โดยวิธีการ test ของผมผมก็จะเอา Micro SD card ผู้ต้องสงสัยของเราแต่ละตัวเนี่ย ใส่เข้าไปในตัวแปลงอันเดียวกัน แล้วก็เอาตัวแปลงนี้ใส่เข้ามาในเครื่อง แล้วก็รันโปรแกรม test และอีกหนึ่งการทดสอบเป็นการทดสอบกับ Raspberry Pi โดยผมใช้ Raspberry Pi สี่ รุ่น RAM สี่ กิกะไบต์นะครับ อันนี้ใส่เคสไว้แล้วเรียบร้อยมันเลยไม่เห็นตัวบอร์ดนะครับนะเราไปดูผล test กันเลยดีกว่า ผล test ช่วงแรกเป็นผล test ช่วงโปรแกรมนะครับ โปรแกรมแรกที่เราจะทดสอบกันก็คือ Blackmagic Disk Speed Test Blackmagic เป็นบริษัทที่ผลิตกล้องถ่ายภาพยนตร์ พวกอุปกรณ์วิดีโออะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะ test ด้าน Sequential เป็นหลัก Sequential คือการเขียนไฟล์ใหญ่ ๆ ลงไปในเมมนะครับ อย่างเช่นไฟล์วิดีโอ ไฟล์ Image ไฟล์หนังอะไรพวกนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือฝั่ง read ออกมาได้ใกล้เคียงกันนะประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เมกะไบต์ต่อวินาที แต่มี Apacer นะน้อยกว่าชาวบ้านนิดนึงอ่าส่วนฝั่ง write ครับ ใครที่เชียร์ไอ้เมมแดงดำอันนี้นะ SanDisk Extreme Pro เนี่ย ยินดีด้วยครับ เพราะว่ามันมาเป็นที่ หนึ่ง เลย ความเร็วในการเขียนเป็นที่ หนึ่ง เลย แปดสิบสองจุดแปด เมกะไบต์ต่อวินาทีครับ ตามมาด้วยที่ สอง ก็คือ Kingston และก็ที่ สาม Lexar นั่นเอง ต่อไปเราไปดูผล Sequential กันอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ ก็คือโปรแกรม CrystalDiskMark นั่นเอง ผลที่ได้ก็แทบจะไม่ต่างจาก Blackmagic Disk Speed Test เลยนะครับ Read ใกล้เคียงกัน Apacer ต่ำกว่าชาวบ้าน ส่วน Write ครับ ก็เหมือนเดิมครับ SanDisk Number one ดังนั้นจากผลทดสอบสามารถสรุปได้ว่าทำไมคำมันเหมือนเขียนเอกสารวิทยาศาสตร์มอต้นเลยวะ ถ้าคุณจะซื้อเมมไปใส่กล้องวิดีโอนะครับ SanDisk ครับ number one ตามด้วย Lexar แล้วก็ Kingston ทั้ง สอง โปรแกรมให้ผล test ที่เหมือนกัน ต่อมาเรามาดูผล test ที่เป็น Random กันบ้างดีกว่า Random ในที่นี้ก็คือการเขียนไฟล์เล็กๆ เยอะๆ อย่างเช่นการที่คุณเอาไป boot โอ เอส Raspberry Pi หรือการที่คุณเอาไปใส่มือถือเพื่อลงแอปลงเกม หรือการที่คุณจะก๊อปไฟล์อะไรเล็กๆ หลายๆ ไฟล์นะครับ ผล test ที่ได้มาครับ ฝั่ง read นะครับ ใกล้เคียงกันเหมือนเดิม มี SanDisk ต่ำลงไปนิดนึง แล้วก็ Apacer ต่ำลงไปนะครับ ส่วนที่เหลือ Transcend Kingston Lexar Samsung เกาะกลุ่มกันอยู่เลยก็ว่าได้ ส่วนฝั่ง Write เป็นอะไรที่ผิดคาดมาก ๆ ครับ Kingston ครับ เมม Kingston ที่หลาย ๆ คนมองว่ามันเป็นเมมที่ธรรมดามากเลย ไม่รู้จะซื้ออะไรซื้อ Kingston แบบว่าเมมสิ้นคิดอะผล test มาที่หนึ่งเว้ยคือแรงที่สุดเลยได้ ห้าจุดเก้าหนึ่ง เมกะไบต์ต่อวินาที แล้วเพื่อนๆมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SanDisk Samsung Lexar ที่มันนำๆมาเมื่อก่อนเนี่ย ได้ประมาณ สองจุดหกสาม แค่นั้นนะครับ คือแบบผิดคาดกับ Kingston มาก ๆ แล้วเรายังไม่จบแค่ test เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่ง test นะครับ test นี้ใช้โปรแกรม CrystalDiskMark เหมือนเดิม แต่ test เป็น IOPS นั่นเอง ก็คือเมมเราเนี่ยรับคำสั่งได้เยอะแค่ไหนต่อ หนึ่ง วินาทีนะครับ คล้ายๆกับการ test sd ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง ผล test ที่ได้นะครับ read ไม่มีอะไรน่าสนใจ นอกจาก Apacer มันจะต่ำกว่าชาวบ้านเขาเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ส่วนฝั่ง write นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ Kingston number one เหมือนเดิมจริง ๆ นะครับ ตามมาด้วย SanDisk แล้วก็ Samsung อ่าดังนั้นใน test พวกนี้สามารถสรุปได้ว่า ถ้าคุณจะซื้อเมมไปใส่พวก Raspberry Pi เอาไปใส่อุปกรณ์ที่แบบว่าไฟล์เล็ก ๆ เยอะ ๆ นะครับ ก็ Kingston ครับ ตามด้วย SanDisk แล้วก็ Samsung ต่อมา test Raspberry Pi กันบ้าง โดยผมจะ test ตั้งแต่การ Burn Image ของ Raspberry Pi โอ เอส ลงไปบนเมมแต่ละตัวเลยนะครับ โดยใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Etcher Etcher เนี่ยพอเรา burn image เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีความเร็วบอกตอนท้ายว่าเมมเราเนี่ยความเร็วเยอะแค่ไหนนะครับ เราไปดูผล test กันเลยดีกว่า ผล test ที่ได้นะครับ ก็ตามคาดครับ SanDisk มาที่ หนึ่ง ตามด้วย Lexar แล้วก็ตามด้วย Kingston เพราะว่าไอการ burn image เนี่ยมันเน้น sequential เป็นหลัก ซึ่งไม่แปลกใจนะครับ SanDisk เขาเก่ง sequential อยู่แล้วเขาก็ได้ที่ หนึ่ง ไปตามคาดนะครับ ต่อมาครับ ไอ้นี่แหละ Random แล้วนะครับ Random ดูซิว่า Kingston เราจะกลับมาไหม ก็คือการ test boot เจ้าตัว Raspberry Pi นะครับ เปิดเครื่องให้เราทำงานเหมือนเมื่อก่อนเราแข่งกันคอมบูตไว เดี๋ยวนี้เราก็แข่ง boot Raspberry Pi กันนะครับ โดยผมจะบูตสองรอบ รอบแรกก็คือเมมที่ burn image เสร็จแล้วให้มันแตกไฟล์ให้มัน setup ทุกอย่างนะครับ จะนับตั้งแต่เสียบปลั๊กจนถึงหน้า Welcome ให้ setup พวกคีย์บอร์ดพวกอะไรพวกนี้นะครับ ส่วน test ที่ สอง ผมจะ test ก็คือหลังจาก setup เสร็จแล้วเปิดเครื่องใช้งานปกติ เราไปดูผลกันเลยดีกว่า ผลรอบแรกนะครับบูตครั้งแรก ก็ไม่ผิดคาดไหมอ่ะ เพราะว่ามันใช้ Random เป็นหลักนะครับ Kingston ก็มาที่ หนึ่ง อยู่แล้วด้วยเวลา หนึ่ง นาที เก้า วินาที ตามมาด้วย Transcend ที่ หนึ่ง นาที สิบสาม วินาที แล้วก็ปิดท้ายด้วย SanDisk แล้วก็ Lexar เป็นที่ สาม ร่วมก็คือ หนึ่ง นาที สิบสี่ วินาทีต่างกันวิเดียวนะครับ แต่ Apacer ครับ ผล test ที่อยู่ลำดับท้ายมาทุก test ในการ test การใช้งานจริงก็เห็นแล้วนะครับ สี่สิบ วิ ส่วนการ test boot ครั้งที่ สอง เรียกได้ว่าต่างกันระดับวินาทีจริง ๆ นะ แต่ Kingston ก็ยังมาเป็น number one อยู่เหมือนเดิม test ครบแล้วเรามาสรุปกันดีกว่า ถ้าคุณจะซื้อเมมไปใส่กล้องวิดีโอ เขียนไฟล์ใหญ่ ๆ เยอะๆ SanDisk ครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะซื้อเมมไปใส่ Raspberry Pi คุณจะซื้อเมมไปใช้กับมือถือกับพวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่เขียนไฟล์เล็ก ๆ เยอะๆ Kingston ครับ ส่วนต่อมาเมมที่ว่าถูกที่สุด Samsung ครับ ประสิทธิภาพไม่ได้แย่กว่าชาวบ้านเขานะครับ แค่ Sequential เขาจะได้ประมาณ สามสิบ เมกะไบต์ต่อวินาทีแค่นั้น ซึ่งเขารู้ตัวดีอยู่แล้วนะครับ หน้ากล่องเขาเขียนไว้เลยว่า ยี่สิบ เมกะไบต์ per second ยี่สิบ เมกะไบต์ต่อวินาที แถมให้ สิบ ด้วย ส่วนตัวสุดท้ายที่ผมมองว่าคุ้มค่าที่สุดคือ Lexar ครับ มันไม่ได้รางวัลอะไรในนี้เลย แต่ราคามันถูกแล้วประสิทธิภาพมันถือว่าเกาะกลุ่มนะครับ ไม่อยู่ที่ สอง ที่ สาม มันก็วนๆอยู่แถวนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ รางวัลน่าเอาไปเก็บที่สุดคือ Apacer ครับ ก็ผล test ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรเลย มีแค่นั้นจริงๆนะครับ ส่วน Transcend ครับ เราไม่มีรางวัลอะไรให้เขา แต่จากประสบการณ์ที่ผมใช้เมมมาทั้งหมดนะครับ ผมมองว่า Transcend เนี่ยพังน้อยที่สุดแล้ว ใช่ครับ ในผล test ทั้งหมดเนี้ยเป็นการ test ระยะสั้นนะครับ ไม่กี่วันเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดคุณจะบอกว่าความคงทนระยะยาวแบบว่าใช้เป็นปีอันไหนพังอันไหนไม่พัง วิดีโอนี้คลิปนี้ไม่ได้ test เรื่องนี้นะครับ ก็แน่นอนนะครับ มันมันต้องดูกันเป็นปีๆว่าตัวไหนจะพังก่อนพังหลัง แต่เท่าที่ผมใช้เมมมาจากในชีวิตผมเนี่ยไอเนี่ยพังน้อยสุดนะครับ card reader ก็เช่นกันไอตัวนี้อยู่กับผมมา แปด ปีแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ จบคลิปกันดีกว่าสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ในที่ Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์ redfishheaven ดอท คอม สำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ